โซลชาเอาคืนมูรินโญ่หลังโดนแซะผลงานแมนยูห่วย เป็นเพราะใครล่ะ โซลชาออกโรงสับมูรินโญ่เละ หลังเคยถูกวิจารณ์ว่าทำผลงานแมนยูไนเต็ดได้แย่ในช่วงต้นซีซั่น โอเล่ กุนนาร์ โซลชา ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จัดการเอาคืนโชเซ่ มูรินโญ่ กุนซือท็อตแนมฮอตสเปอร์ ที่เคยวิจารณ์เขาไว้ว่าทำผลงานปีศาจแดงย่ำแย่ในช่วงต้นซีซั่น โดยเผยว่าที่ผลงานมันไม่ดีนั้น เป็นเพราะเขาต้องมาผ่าตัดทีมใหม่ เนื่องจากคนก่อนนั้นทำไว้แย่ โดยโซลชาได้กล่าวว่า หากถามถึงประเด็นนั้น ผมจะไม่สามารถพูดถึงคนอื่นได้ แต่ถ้าถามถึงทีมเรา ก่อนผมเข้ามาทำงาน ผมต้องจัดการทีมมากมาย มีการเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่ 4 คน ขายออก 3-4 ราย พร้อมกับดึงผู้เล่นจากอะคาเดมี่เข้ามา ส่วนตัวผมไม่คิดว่านักเตะของเราพวกชอบสร้างปัญหา
เป็น
ฉะนั้นเขาถึงยังได้อยู่ในทีม ทั้งนี้มูรินโญ่คือกุนซือที่โดนไล่ออกไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี 2018 ก่อนจะแต่งตั้งโซลชาเข้ามารับงานแทน จนถึงปัจจุบัน ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง มีแต้มตามหลังอันดับ 4 เชลซีอยู่ 3 คะแนน ขณะที่ไก่เดือยทองของกุนซือชาวโปรตุเกสรั้งอันดับ 8 มีเพียง 41 คะแนนเท่านั้น